แบบแซวว่าแบบเหมือนเราแบบเวลาแต่งเซ็กซี่เขาแอบห่วงอะไรอย่างงี้
แต่งเซ็กซี่เออ
อ๋อไม่คือจริงๆก่อนหน้านี้เขาก็แบบไม่ได้พูดถึงอะไรอยู่แล้วเพราะหนูอะเป็นคนไม่ได้แต่งตัวแบบเซ็กซี่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีบางช่วงที่เหมือนคุณแม่มาเฝ้าแล้วก็เวลาเราแต่งตัวออกกำลังกายอะไรบ้างคุณแม่ก็จะแบบอุ้ยแบบใส่เสื้อคลุมหน่อยกางเกงถ้าจะออกไปใส่เกงวอร์มไปแล้วค่อยไปเปลี่ยนที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าอืมเหมือนสงสัยจะแบบเหมือนเหมือนไปจุดประกายให้เขาเขาก็แบบเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยต้องทักต้องคอยช่วยดูช่วยคุณแม่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ความห่วงของเขานี่แสดงออกยังไงบ้างลิชชี่
เขาคือหนูอะรู้สึกว่าจริงๆหนูเป็นคนไม่แต่งตัวไม่แต่งตัวเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยแบบแต่งตัวบ้างแนะนำเสื้อผ้าให้พาไปซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่จะไม่ได้แบบห่วงว่าแต่งอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เพราะเราไม่ไม่แต่งอยู่แล้วค่ะ
เออมีอารมณ์ไหนอยากแต่งเซ็กซี่บ้างไหมแล้วแบบต้องขอเขาอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ไม่ไม่มีเลยค่ะแต่แบบจะมีบ้างที่สมมติว่ามีงานติดต่อมาแล้วเขาจะแบบมีชุดมาเขาก็จะแบบเออช่วยดูให้ว่ามันแบบเหมาะสมไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะ
เคยมีแบบว่าที่ห้ามใส่ไหมคะแบบงานส่งมาชุดอาจจะเซ็กซี่กันไปแล้วเขาแบบเอ้ยชุดนี้ไม่ได้เคยมีไหม
จริงๆน้อยมากค่ะเพราะด้วยจะมีบ้างที่สมมติว่ามีงานติดต่อมาแล้วเขาจะแบบมีชุดมาเขาก็จะแบบเออช่วยดูให้ว่ามันแบบเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
เคยมีแบบว่าที่ห้ามใส่ไหมคะแบบงานส่งมาชุดอาจจะเซ็กซี่กันไปแล้วเขาแบบเอ้ยชุดนี้ไม่ได้เคยมีไหม
จริงๆน้อยมากค่ะเพราะด้วย character หนูเขาทางงานก็จะดูให้อยู่แล้วว่าแบบเราไม่ใช่ look เซ็กซี่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เหมือนเขาก็จะแบบเออบางทีแบบหุ่นเราเขาก็จะแนะนำว่ากางเกงขาสั้นแบบระวังไหมมันแบบด้วยแนะนำให้มันเหมาะสมมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เขาเขาดูเป็นทุกอย่างอยู่นะเป็นสไตลิสต์เป็น
เออสไตลิสต์ส่วน
ใช
คนช่วยเป็น
ตัว
่ค่ะเขาแบบแต่งตัวดูหน้าผมแบบดูให้ให้หมดเลยค่ะ
เออ เออโอ้โห เป็นทุกอย่างจริง
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างให้เธอแล้วอย่างนี้เลย
จริงๆห่วงเขาขนาดไหนครับ
เขาไม่ได้ห่วงเลยค่ะเพราะหนูอะรู้สึกว่าเราเป็นแบบด้วยบุคลิกเราเราไม่ได้ทำอะไรที่แบบจะให้เขาห่วงอยู่แล้วแล้วหนูรู้สึกว่าเราอาจจะชอบนึกถึงเขาตลอดเวลาว่าแบบเราไม่อยากให้เขาไม่สบายใจแล้วเราก็จะระวังมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
แบบมันทำให้เราอึดอัดบ้างไหมลูกเวลาแบบเขาหวงอะไรอย่างเงี้ยมีมุมนี้บ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเขาอะไม่ค่อยได้ห่วงหนูเท่าไหร่หนูก็แบบเหมือนหนูเป็นคนไม่ไม่ค่อยพูดด้วยเราก็ไม่ได้แต่งตัวอะไรที่มันแบบไม่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะก็จะเหมือนมีเรื่องที่ให้เขาแบบดุน้อยมากๆไม่มีเลยค่ะ
แล้วเรามีดุเขาบ้างไหมคะ
เออเออ
หนูอะก็ไม่ค่อยได้ดุค่ะเพราะว่าเหมือนพอเราคบกันเหมือนเราก็รู้อยู่แล้วเหมือนเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็จะรู้ว่าแบบอะไรที่แบบเคยเหมือนเขาเราเคยคุยกันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้ว่าเราอารมณ์แบบเป็นคนไม่ชอบอะไรประมาณไหนเขาก็จะไม่ทำอยู่แล้วค่ะใช่
อ่าแต่ช่วงนี้จริง